โหรเสีย
เฮ้ยมี voice chat ด้วย
เออ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปแล้ว เนี่ย voice voice chat server
ไม่ต้องก็ได้มั้งเราคุยในดิสอ่ะ
ได้ เฮ้ย น้ำส้ม
ว่าถ้ามันมีถ้ามันมี voice chat server อะเวลาเราคุยกันในเกมอะมันจะแบบส่งผลถึงมอนในเกมเปล่าวะ
เออมอนได้ยินเสียงไง
น่าจะ กูว่าเกมน่าจะทำใน Steam ขายน่าจะดีไอ้เหี้ยแต่แบบไม่ใช่ใน Roblox concept เกมมันได้อยู่
โรบอกมันเลโก้
เออ
ปาล์มกดคลิกซ้ายนะกดคลิกซ้ายนะ
เด้อ
มันต้องรอมึงมาปลุกพวกกูนะตอนเนี้ย จริง
อ้าวต้องปลุกด้วยเหรอ
เฮ้ย
ปลุกปลุก ปลุกกูด้วยดิ
โอ้
เออ
ตื่นแล้ว เฮ้ยอยู่ในน้ำส้มน้ำสเปซมันเนี่ย อืมตื่นขึ้นมาแล้วตอนนี้ โอเคได้ เฮ้ยเกมดีจัดเลยอะ
จริงจริงเกมทำดีมาก อย่าอย่าเผลอลงไปในเอ้ยปาล์มจะบอกว่าอย่าอย่านะอย่านะตายนะ
<laughs>
อัพ stamina ป่ะ
เอ้ยจะบอก
ตอนนี้มันน้อยมากเลย
หืม
เอาไปอัพ stamina ป่ะ
อ่าได้ได้อัพ อัพอัพอัพ
นี่อ่ะ
จะบอกว่าปาล์มถ้าถ้ากดถือไฟฉายแล้วอะแล้วกดเปิดไฟอะไม่ต้องถือไฟฉายก็ได้นะมันสว่างให้เลย
กูมีสูตร อันนั้นเป็นดาว
ปาล์มปาล์มกดหน่อยปาล์มกดให้หน่อย เออ
อ่า
รอบนี้สองร้อยห้าสิบเราน่าจะชิวๆแล้วนะ
ชิว
อุ้ยกระโดดเสีย stamina ด้วยว่ะ
อุ้ย
สลามเหมือนเดิมเลย
อะไรอะ
แล้วเราจะดูไงอ่ะอิดมันตัวอักษรมันตัวเล็กมากเลยอ่ะ
มันมีให้กดยูทได้ใช่ไง
โอ้หวย
เนี่ยกดยูทดิ
หรอ
มันก็มีให้ใช้อยู่
กดซ้ายเหรอ มามามาดับในลิฟต์มาดับในลิฟต์เหี้ยเสียงดัง
เนี่ยกดกดยูทใช้ดิกดใช้อ่ะมันจะซูมเข้าไปให้มึง เห็น
Not panic move the side เอาเลยทุกอย่าง Don't make noise
อย่าทำเสียง
ใช่ใช่ใช่ไอไอตัวนี้ไอตัวนี้หูดี โดนโดนทีเดียวตายเลยนะไม่เหมือนไอตัวแดงไอตัวแดงไอตัวแดงของทีตาย
ก็เหรอ เฮ้ยเขาเพิ่งเล่นครั้งแรกไม่รู้เลย
ถ้าได้ยินเสียงแบบเหมือนเหมือนน้ำแบบบุ๋งบุ๋งอ่ะ
อ่ะได้ยินอยู่
ให้ให้ให้กดมา
เขาอยู่ ข้างๆเลยอะ
มาแล้วนี่
ใช่เหรอ
ไหนอะ
เสียงโคตรดังอะเสียงใกล้อะ
มามามา มามามา มาสลามมา
มันอยู่ มันอยู่ใกล้มากเลย
ไหนอ่ะอ๋อสลามสลามอยู่ข้างบนสลามอยู่ชั้นสอง
โอเคงั้นชิลชิลเราอยู่ชั้นล่างเลยกัน
แต่ยังไม่เห็นไอ้ตัวแดงนะ
รีโมทสามบาท
เอ้ยเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ไอ้อิดไอ้ไอ้ตัวแดงมันจะกลัวแสงอะเราลองเอาไฟฉายแบบส่องหน้ามันไหม
โบ
อ๋อบรตายวะนั่นน่ะ
โบกดโบไม่ติดโบ
โอ้ โหลแตกแล้ว
โบใช่
ทำไมอะอิดตาย
เออกระโดดไม่ติด
ใช่ใช่ใช่มัน ดาวรอเริ่มเดย์ใหม่เลย
เฮ้ยตรงนี้มีสวิตช์ไฟอะไรสักอย่าง
ตายได้ไงอะ
ใช้พลังงานไปอะ โหเสียงดังอะ เสียงบุ๋มบุ๋มอะเฮ้ยมันมาแล้วมันมา
เหี้ยตัวแดงมา
ตัวนี้ตัวม่วงอะ
ชิบหายตัวแดงมา หลบแล้วไอ้เหี้ย ชิบหายตัวแดงมาห้องกู
อืมตัวสีม่วงลงมาด้านล่างอะ
ปาล์มถ้าเจอตัวสีแดงให้แอบนะยังไม่รู้ว่าต้องแก้มันยังไง
เหรอ
มันจะมีใบบอกอยู่อะต้องหาให้เจอ
หุ้ย
โห
ตัวแดงอะ
โห ตัวแดงอยู่ไหนตัวแดงอยู่ไหน
อยู่ด้านล่างอะ โอ้แย่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเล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 ย ไปแล้วบาย
เฮ้ยมันมาหาเขา หนีไปแล้วมันหนีไปแล้วมันหนีไปห้อง
โอ้โหเลือดเลือดเลือดลดไปครึ่งหนึ่งอะ
เออนั่นแหละ
แล้วเราหนีไงอะ
ปาล์มปาล์มปาล์มกลับ energy จะหมดแล้ว energy จะหมดแล้วมามามา
เฮ้ยตรงนี้
อิดหลุดเหรอหรือว่า ตาย
ไม่ได้หลุดเพื่อนกูตกตาย
เออ
ของจริง
ปาล์มอยู่ห้องไหนอะ
ไอนาวีเข้าลิฟต์ไปก่อนเลยไอนาวีลิฟต์ไปก่อน
เร็ว power เร็ว
นี่กำลังไป
มันอยู่ชั้นสองคู่เลยไปมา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 ทางสะดวก
มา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  มาแล้ว
กดลิฟต์กดลิฟต์ลงต่อลงต่อลงต่อกดลิฟต์กดลิฟต์
เฮ้ยนี่
เฮ้ยปาล์มได้อะไรมา
รีโมท
เอาเก็บ flashlight ไปดิ flashlight ใครอะ
เปิดอะไรเองอะ อิดอะ
ตอนนี้เราได้เท่าไหร่อ่ะ flashlight สี่สิบสามบาทอันนี้ได้ร้อยกว่าละ อุ้ยสวยเลย
มีน้ำมันอันนึง
สวย โอ้ดังจัด
เฮ้ย ห้อง reactor
เออห้องนั้นของดี
เฮ้ยห้องห้อง
หึ
อยู่ไหน
ของเยอะห้องนี้เยอะ ปามาปามา
อยู่ไหนอยู่ไหน
อะไรอะยูดีไว้
ยูดีไว้ใช่ปะ
ห้องห้องขวาห้องขวาวิปามเมากล้องเมากล้องของเต็มเลย
เฮ้ย
ไอ้กล่องกล่องอย่า drop นะไปไป drop ในลิฟต์นะไป drop ในลิฟต์นะ
เคได้
ของโคตรเยอะอะโบมีกล่องอีกอันนึง
โอ้ย รวยแล้วตอนเนี้ย
มีของอีกมีของอีกเข้าเข้าเข้ามาเก็บหน่อย
quest เสร็จแล้ว quest เสร็จแล้วเราได้สองร้อยกว่า
ไม่ไงไม่เราก็ได้เก็บไปเผื่อวันอื่นด้วยเลยไงเวลาวันเรายังเหลือเราใช้ให้คุ้ม
เก็บไปซื้อของไง
เอาไปซ้ายใกล้ปะ
เอา
อุ้ย
เอาลื่น
อุ้ยไอ้ไอ้มาไอ้นี่มาไอ้นี่มาไอ้นี่มา ไอ้สลามมาสลามมันเข้ามาในลิฟต์ได้นะแต่ตัวแดงเข้ามาไม่ได้เหมือนมันอาจจะกลัวแสงมั้ง
เราไม่ไม่อยากลองอยู่จนพลังงานหมดหรอเพื่อนแบบสุดยอดอะ
<laughs>
สลามมาด้วย ลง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 
เอาของไปขายก่อนเปล่า
อ่ะขายก่อนก็ได้
เออลง
ไปก่อน
ลงลงก็ได้เอา
เอา
อ่ะลงลงก็ได้ลงก็ได้
ลงเก็บคุ้มเลยเอา
ลงเลย โอ้ยลื่น
อุ้ย
ลงแบบ
มีแอนิเมชันลื่นด้วยเฟี้ยวอ่ะ นี่เว้ย
มันจะกรีด
มันจะทำให้ไอ้มีหุ่นยนต์มันกรีด
ไปไป ไปห้องนั้นต่อปะห้อง generator
เออ
ตามอยู่ข้างบนกำลังลงมาข้างล่าง
เฮ้ยตอนแรกประตูไม่ได้เปิดนะเว้ยมันเข้าไปในห้องนี้แหละ
เออเออเออไอตัวแดงเข้าไป
มันไปแล้วหลบในนี้ได้ หลบละ
ขึ้นชั้นบนกันปะ
ไปแล้วบาย
ขึ้นชั้นบนกันปะโบ
<laughs> เนี่ยหลบตัวแดงได้เหรอ ลาวี
อยู่ไหนกันแน่อยู่ไหน
หลบตัวแดงอยู่ในท่อ
โหมันดัก
อยู่ในท่อ
กูกูยืนกูจ้องหน้ามันอยู่เนี่ย
<laughs> บรตัวแดงมันเฝ้าอ่ะมันเฝ้าเลย เอาไปแล้ว
เขาอยู่ห้อง generator นะเขาอยู่ห้อง generator ชั้นบน ห้อง generator อยู่ชั้นบน
อุ้ยมันมัน ขวาคู่เลยปาล์มขอเข้าท่อบ้างดิ
มันเข้าได้คนเดียวเหรอ
มีทางตรงทางเดียวเลย
เอาไปแล้ว
เฮ้ย
มา
ปาล์มปาล์มข้างบนมันมีปืนอ่ะ
ต่อ
เห็นเลเซอร์อยู่
เห็นแล้ว
อืม
โอ้ยแย่แล้วมันยิงไม่ดี
ปาล์มโดน
ฮ่าฮ่าไม่โดน โอ้ยตดเลย
ได้มาโคตร
ขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะ
เคยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่ใช่เลยหมดวันแล้วหมดวันแล้ว มากดลิฟต์มากดลิฟต์คนหนึ่งใครยังไม่ได้กดอ่ะ
เอ้ยอะไร
ปาล์ม
โหโคตรฟู
โอ
เราไม่ต้องขายหมดก็ได้นะเรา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 เก็บไว้วันต่อไปอะเอาไปขายแล้วเราวันนี้ก่อนสองร้อยห้าสิบก็
้ เธอ
เอาที่นี้
อันนี้ก่อน
โอ้ย
ยิ่งยิ่งลงชั้นลึกมันยิ่งไอ้นี่อ่ะ ยิ่งลงชั้นลึก
ขาย
ยิ่งหมดไว อาจอาจจะไม่ไม่ไม่น่าพอว่ะ ถ้าได้ทีวีนะอยากได้ทีวีว่ะ
ทีวีโคตรแพงอะ
เออทีวีโคตรแพงอะปาล์ม
เหรอ
เอ้ยขอขอซื้อขอขอซื้อเครื่องสแกนนะ
ขายหมดเลยอะ
เฮ้ยพอนั้น สามร้อยสามร้อยกว่าเนี่ยสามร้อยหกสิบกว่าแล้วพอแน่
เฮ้ย พอสองวันเลยอะ
แปดล้านศูนย์บาทบรา
สี่สี่ร้อยหกสิบหกเลยอะเกินอะ
พอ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 
ขายเลยขายเลย
โอ้ห้าร้อยอะ
ขายหมดเลย เดี๋ยวซื้อเครื่อง
เฮ้ยนาวีกูว่าเดี๋ยวไปซื้อที่สแกนดีกว่านาวีเดี๋ยวไปซื้อที่สแกนกูว่าเราซื้อนี่ดีกว่า
โอ้
up ชั้นปะ up ชั้นปะเรายังไม่เคยเล่นชั้นต่อไปเลย
ไหน
ไปไปไป
เจ็ดร้อยอะ up ชั้นเจ็ดร้อย up ปะปะ เดี๋ยวจะ
เฮ้ย
เฮ้ย มาที่ใหม่ว่ะ
เฮ้ยมีกับดักด้วย
อุ้ยเจอ เฮ้ยนาวีกูเจอจอทีวีโอ้นาวีของโคตรเยอะตรงเนี้ย
เออ ไหน
ไอ้นาวีนาวีไอ้นาวีจอทีวีสอง
เฮ้ย
เฮ้ย
อันเลย ของโคตรเยอะตรงนี้ของโคตรเยอะ
โอ้ เบิ่ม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 คือรือ
ของเยอะมาก
ขนของกันหน่อย
หมดยังว่าแถวนี้
เราอยู่ฝั่งขวา
เราชิวเราชิวเราหาได้ชิวเราของ
เฮ้ยตัวตัวใหม่เป็นหุ่นหุ่นอะไรสักอย่าง
อุ้ย
หุ่นไม้
อ๋อถ้าถ้าถ้าไม่มองมันถ้าไม่มองมันมันจะวิ่งมาหาเรา
รอตัวใหม่อ่ะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮียวิ่งโคตรไว
อุ้ยตกใจเพื่อน
เฮ้ย
กูอยู่ห้องขวา อุ้ยเฮียกูตายแน่เลย
ไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเคลียร์ละ
โอเคละเฮ้ยไม่น่ายากหรอวะก็แค่มองอะ
Hello there.
เฮ้ย bro
มันวิ่งไวมากนะกูบอกว่ามันจะวิ่งไวมาก
มองอยู่
โอ้ energy ยังไม่หมดเลยนะวีหมดเหลือตั้งเยอะเลยอ่ะดูดิ
เออ
หาต่อดีกว่าขึ้นชั้นสองปะ
ทั้งสองอะ อ่ะเห็นแล้ว
กูโดน กูโดน
โอ้ยโอ้ยตัวแดงมาตัวแดงมาโอ้ โอ้ยยังไวอะยังไวอะเพื่อน โอ้เอ้า เอ้า บรตัวแดงไปไหนอะมันวิ่งมันวิ่งผ่านไปเลยอะ
ตาย ไอ้เฮียกูตาย
โบยอยู่ลิฟต์แล้วโบ
โอ้
ลง
ย ตาย
ลงต่อเลยลงต่อเลยถ้าตายก็ตาย
โอ้ยตดเลย หุ่นโคตรอันตรายอะ
จริงหุ่นโดนครั้งเดียวตายนะอิด
ถ้ามันไวไวแบบไวมากอะ
โอเคเพื่อน
เออแล้วข้างบนแม่งรวมทุกสารทิศอะสลามตัวแดง มีแม่งหมดอะ
ห้องห้องนี้มันของของไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะมันได้ตังค์น้อยอะ
แล้วคือ
A few moments later.
มันลงมาแล้ว
มองอยู่
ไอ้เหี้ยรับมือยากจัดอ่ะ
ยิงโบ
เราแบบไอ้นี่ไหมล่อมันไปห้องห้องห้องปิดอะแล้วเราก็ล็อกมันไว้อะ มันเปิด
มันเปิดประตูได้นะ
เออ
เรามีครบเจ็ดร้อยยังเพื่อน
เยอะอยู่นะ นี่เจ็ดสิบ ร้อยสี่สิบ เรามีประมาณเออสามร้อยกว่า ประมาณสี่ร้อยอะ สี่ร้อยกว่า
โอ้
moonwalk โชว์เลย
เดี๋ยวเดินชนหุ่นเลย
เฮ้ย It's Freddy Fazbear on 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 on
รอดูตอนไฟดับแล้วกันอยากรู้เป็นไงร้อยนาวีด้วย
ดูไฟดับไง
เดี๋ยวเราดูไฟดับจะดับแล้วนะดูดิ เหลือนิดเดียวละ ถ้าไฟดับแล้วเรากลับขึ้นข้างบนไม่ได้หรอหรืออะไรโอ้โหโอ้โหโอ
เฮ้ย
้ย
เฮ้ยเราเห็นตัวแดงมาปะ
ใช่เหรอ
ตัวแดงมันวิ่งมาเลย อ้าว
<laughs>
ไปอะ
เข้าไป
โอ้ยลิฟต์หนีบ เราขาดอยู่ประมาณสามร้อยว่ะ
เออว่ะ
โอ้กับดักมันโดนทีเดียวตายปะอ้าว้
โอ ย
มีคนตอบแล้วมีมีอ่ะมันตายไหมเพื่อน
โดนด้วย ไม่ตายไม่ตาย
โอเค
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
กำลังจะถามเลยกับดักโดนทีเดียวตายไหมไอ้คนโดนเลย
อืม ไม่ตายครับผมยังรอดอยู่
พอเราได้ยินอ่ะ
เหรอ น่าจะเยอะเยอะมากว่า
ของเต็ม ไม่ได้
ไอ้นาวีชั้นมันอัพไม่ได้แล้วเพื่อนมันอัปเดตมาแค่ตอนนี้มันยังมีแค่ชั้นเดียวเว้ยที่ที่เพิ่มเข้ามา ในอนาคตถึงจะ
เออ
ก็กูถึง
เพิ่มเข้ามา
ว่ากูถึงบอกว่ามันแม็กแล้วโบ
น่าจะต้องรอ
เอ้ยมันมีไลท์ด้วยนะมันมีไลท์ออดชิลด้วย
คืออะไร
โล่เอาไว้
น่า ใช่ปะ
ไว้ตีกับผีอะ
เอาเอาไอ้นี่ไหมสแกนนะไปซื้อสแกนมานะ
ได้
ได้เลยคืออะไรดีอันนี้อะไร
ฟิล
Night Vision
ในวิชั่นมองเห็นในที่มืดอะ
น่าก็ไม่มืดขนาดนั้นนะ
ก็เผื่อสำรวจตอนไฟหมดไง
ไอ้นี่ไง
เออ
ไอ้สำหรับตอนที่ เราไอ้นี่ แบบไม่ต้องใช้ไฟฉายแล้วเพราะว่าไฟฉาย เป็นยังไงนะไม่รู้ว่าแต่ไฟฉายก็ดีกว่าอยู่ดี
บอกว่าอะไร
เออ
อืม
อิดมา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 อิด
มันจะมีตัว
โหเกลี้ยงเลย
มันจะมีตัวอะไรอีกวะ
ไม่รู้อ่ะยังไม่เคยเล่นถึงขนาดนี้เลย
เฮ้ยอาจจะมีนะ
อย่างนี้ต้องเบิ่ง YouTube
เฮ้ย
อืม
รอดู spoil เลยนะดู YouTube เครื่องสแกนอะ
เออข้างบนเยอะมาก ข้างบนมีกล่องสองอันเลย
ไหนขอดูขอดูเครื่องสแกนหน่อยดิ
มามา อีดอู้ นู่นนู่นหันไปนู่นหันไปนู่น
โอ้ นี่แม่งหาคีสังเกตนี่ว่ะ
เราเจอครบหมดแล้วโบ
หรอมีแค่นั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
ผีมีแค่นี้
เออน่าจะมีแค่นั้นน่ะ น่าจะ
เกมมันยังเพิ่งเกมใหม่ๆเลย
นี่นี่
ใช่เกมมันเกมมันยังใหม่อ่ะ
ของเยอะ จริง
โกงจริง โอ้ตัวแดงอีกแกมันเป็นอะไรกูมากกว่า
กูไม่มีไฟฉายอะนะ
ก็คือก็คือตอนนี้ก็คือเกมมันตันแล้วใช่ปะก็คือเราแค่เก็บตังค์หาไปเรื่อยๆแค่บอก
ไม่ช็อต
เฮ้ย
เรื่อยๆ
นมนมช็อกโกแลตดื่มได้ ดื่มแล้ววิ่งเร็วเออพวกอาหารน่ะมันกินได้เว้ย
ใช่เหรอ
เออมา
เอาวีหลังเอาวีข้างหน้าเลย
อุ้ยเหี้ย
หน้าเลย
ตัวเอ้ย อีจ้ะ
ดูให้หน่อยนะ มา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 ห้องนี้มาห้องนี้
เฮ้ย
มัน
โหสองตัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกล่องกล่องกล่องอันนี้อันหนึ่ง
เดี๋ยวขอดูไว้อยู่
ปามปามไปเลย
กล่องไปเริ่มเลย
หืม
เข้าเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มันมันทะลุไปได้ป่ะตรงเนี้ย
ไม่ได้
เราว่าเราต้อง
เหมือน
ได้ได้
รอดมันเข้ามาข้างในเห็นป่ะเราต้องรอดมัน
เหมือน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 ห้องมันจะเตี้ยไปป่ะมันเข้ามาไม่ได้ ใช่ป่ะ
ใช่เหรอ
อ่ะลอง
เออมันเข้ามาไม่ได้เนี่ยหัวติดเนี่ย
ไหนไหนลองนี้ไหนลองนี้เราจะออกไง
เฮ้ยเข้ามาได้มันทะลุมาเลยอะ
ไม่ได้ ภาวนาแล้วโลพาวเวอร์
โอ้ยสามตัว
โอ้โห
โอ้โหสามตัว
โดนตลบหลังไง
เยี่ย triple kill
โอ้โห
หายเกลี้ยงเลย
ของหายเลย
A few moments later.
โอ้เกมมันตันแล้วเอาไงดีโอ้
โดน triple
อะไร ถ้ามันอัพพัน
อันนี้อะไรอ่ะ
อัพเกรดอะไรไปวะน่ะ
อืม
อัพเกรดอะไรอะคืออะไร คือ
มี extra slot ด้วย
ไม่รู้เหมือนกันอะ
โอ้มันน่าจะอัพมาแบบเยอะให้มันแบบสักสามหรือสี่ชั้นวะถ้างั้นน่าจะดี
มีแค่นี้เองเหรอ
อืม
สองชั้น
โบเอาไง แล้ววีมึงแล้ววีมึงอัพอะไรมาวะ ชั้นล่างน่าจะเดือดน่าดูเลย
แล้วทำไมหัว
ไม่เดือดได้ไงบอก
หัวเป็นแดงวะ
ไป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 
เฮ้ยหัวหัวเขาแดงว่ะสงสัยหัวแตกแน่เลยเมื่อกี้
เรือ
แล้วแล้วเวีย
อ๋อนี่ไงอัพอัพขึ้นมาอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะอิดเนี่ยแหละ
อัปเกรดยัง คืออะไรอ่ะอ๋อ
สองพันเจ็ด
แค่บอกตรงนี้มึงเอาเจ็ดร้อยเลยเหรอ
ได้
สามร้อย
พวกอาหารนะอันนั้นอย่าไปขายดื่มได้กินได้ โอ้ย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  หนีก่อนหนีก่อน
รู้แล้ว
โอ้โหเรือ
กูรู้ละ
รู้แล้ว
โอ้เสียงอย่างใกล้อ่ะ
อืม
โดนไหม
กูเดินมาเปิดประตูแบบใจเอ๋กันเลยอะคิมิโนโตะเลย
โอ้
เออ
รู้แล้วเสียงรู้ยัง
จ้องหน้ากันแล้วจ้องหน้าจ้องตา
โห
บอกอุ้ยเจ้าของดี
ของเต็มกลับก่อนแล้ว เสียง เฮ้ย กล่องผีสิง นาวีกล่องผีสิงมันขยับเอง เอาบรา เอาไปแล้ว
เราลองไปสำรวจไกลๆดูไหม
นาวีไปแล้ว
หลุดแล้ว ออนก็